ปุญญานิอัมเหหิกตาปาลโลกัมหา มาตากสายันตุ วุติสิสามาสัพเพเทวา อนุโมทันตุ อิมานิมายังพันเต ภัตตานิสะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามาสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิสะปริวารานิปฏิคันหาตุ อัมหากันเกวามาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานังกาลกตานังทีครตังหิตายาสุขายาข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งมาตกาภัตตาหารพร้อมทั้งปัจจัยไทยทานพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แก่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับมาตกาภัตตาหารพร้อมทั้งปัจจัยไทยทานพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติทั้งหลายแก่ปิ